อ้าวสวัสดีพี่น้องท้องถิ่นไทยอีสานสุขสำราญสุคนแน่บ่นอพลุงป่าพบกับการแสดงเวทีของเฮาเนาะครับในรอบแรกเนาะครับก่อนสิฟังหมอลำมื้อนี้ ก็สิมีการแสดงของน้องๆทีมเต่านินจาจากอำเภอแกดำและมื้อนี้เฮาสิมีการไล่สดผ่านเพจสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคามแล้วก็ YouTube วัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคามเนาะครับเอาเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาเชิญพบและสัมผัสกับการแสดงเซิงกระโจมของกลุ่มเต่านินจาอำเภอแกดำได้เลยครับ
เยยา โอ
ยา
โอนอ
โอ นอ
จ้าเก้าเรื่องเว้าเรื่องแกดำ
จ้าก้าวเรื่องเว้าเรื่องแกดำ
เป็นตำนานสืบสานเว้าต่อ
เป็นตำนานสืบสานเว้าต่อ
ว่ามีหลวงพ่อหลวงปู่หลวงตา
มีหลวงพ่อหลวงปู่หลวงตา
พาคนมาหนีความอึดอยาก
พาคนมาในความอึดอยาก
มาตั้งโลกลากอยู่ข้างฝั่งหนอง
มาตั้งโลกลา ข้างฟังน้อง
ทำเลทองซื้อโนนหมากพา
ทำเลทองชื่อโนนมา
ตั้งชื่อว่าบ้านแกดำ
ตั้งชื่อว่าบ้านแกดำ
ตั้งตำนานต้นสาแก่ใหญ่
ตั้งตำนานต้นจากแก่ใหญ่
อยู่ข้างหนองใหญ่ มีอยู่เลียงราย
อยู่ข้างหนองใหญ่มีอยู่เรียงราย
ทั้งกกทั้งใบ ทั้งแกนดำปี
ทั้งกกทั้งใบทั้งแกนดำปี
แต่มื้อนี้หมดเสียงบ่ยัง
แต่มื้อนี้ หมดเสียงบ่ยัง
ชื่อเสียงดังคือหลวงปู่จ้อย
ชื่อเสียงดัง หลวงปู่จ้อย
คนใหญ่น้อยเคารพศรัทธา
คนใหญ่น้อยเคารพศรัทธา
พาคนมาจากนครสาเกต
พาคนมาจากนครสาเกต
เกิดอาเพศเพิ่นซอยรักษา
เกิดอาเพศเพิ่นซอยฮักษา
เลยปลูกศาลตา ว่าศาลปู่จ้อย
เอ้ยสารตาว่าสารผู้จอย
ผู้ใหญ่ เด็กน้อยกราบไหว้ขอพร
ผู้ใหญ่เด็กน้อยกราบไหว้ขอพร
เย้ยา
เย้ยา
โอ นอ
โอ นอ
อากาศบ่ค่อยร้อนเด้ยายหมอนหนูคือเหงื่อออกวะ รู้สึกตื่นเต้นยังไงก็ไม่รู้
โลดอ้าว
เวทีใหญ่
สวดสวดเห็นแน่พี่น้อง เอามือนี้มีผู้ใหญ่ใจดีเด้เพิ่นสิมาอันซึ่งคันเพิ่น
ขอบคุณค่ะ
ให้รางวัลนี่มีก่อนแถมพรให้เพิ่นบ่ ว่าเป็นบ่ เบิ่งสิพาว่าเด้อ โอ้เฮาโอ พวกซึ่งเฮาโอ
โอเฮาโอ พูดถึงเฮาโอ
เจ้ ให้แล้วหลานแก้วให้พร
เขาให้แล้วล้างแควล้างคอ
เจ้านอนหลับให้เจ้าได้เงินหมื่น
เจ้านอนหลับเจ้าสิได้เงินหมื่น
เจ้านอนตื่นให้ได้เงินแสน
เจ้านอนตื่นให้ได้เงินแสน
แบนมือไป ให้เจ้าได้ซอย
แต่มือไปละให้เจ้าได้ซอย
แหวนใส่ก้อยใส่ซอยใส่คอ
ใส่ซอยใส่
เอาบัดนี้คันอยากได้อีกจังค่อยมาเลี้ยน้ำอีกเด้อเอาต่อไปนะครับเชิญผู้ใหญ่ใจดีนะครับขึ้นมามอบรางวัลให้กับเด็กๆทีมเต่านินจาเนาะครับมื้อนี้ได้รับการสนับสนุนจากกรรมการผู้จัดการบริษัท
ซอย
เมกะมีเดียเมนเนจเมนต์โดยคุณธรรมรงค์ขาวเรืองเพิ่นสิมามอบรางวัลให้กับน้องๆเนาะครับเนาะทีมงานเต่านินจาเอาเชิญครับ
รู้สึกใจบ่อิ่มจังไดดอก สหอบไปเอา ขอบคุณแบบใหม่พัชรีนะ
เอาครับผม ประกาศประชาสัมพันธ์นะครับกุญแจรถมอเตอร์ไซค์รุ่น Honda Click ที่มีพวงกุญแจเป็นรีโมทสีดำตุ๊กตาเป็ดสีส้ม เพื่อนเทศเสียเนาะครับเนาะ ผู้ใดเก็บได้ก็โปรดนำส่งหลังเวทีครับผม เอาสำหรับช่วงนี้เซิ่งบังไฟเซิ่งกระโจมของบ้านแกดำของเฮ้ากะ จบลงแล้วนะครับขอกราบขอบพระคุณครับ